ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดนะครับ การเปลี่ยนคอร์ดก็คือการเปลี่ยนคอร์ดโดยดูจากเมโลดี้หลักก่อนนะครับ โน้ตเมโลดี้ตัวนั้นจะมี อยู่ในคอร์ดอะไรบ้าง เราจึงสามารถเอาคอร์ดเหล่านั้นมาใส่แทนคอร์ดที่มีอยู่แล้วได้นะครับตัวอย่างก็เช่นคอร์ด G นะครับที่มีองค์ประกอบคือ G B D นะครับ และเมโลดี้หลักของมันก็คือตัว G นะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นคอร์ดได้ดังนี้นะครับ ก็คือคอร์ด E minor นะครับที่มีองค์ประกอบตัว G อยู่ตรงกลางก็คือ E G B นะครับ แล้วก็คอร์ด C นะครับที่เป็นไตรแอดตัวที่ 5 นะครับ ก็คือ C E G นะครับ